สวัสดีค่ะ Toyota Camry นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ เกียร์ออโต้ สภาพโดยรวมพร้อมใช้งานนะคะ ราคาเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นราคาที่ย่อมเยามากๆนะคะสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะคะ ออปชันการใช้งานนะคะ ดีมากๆเลยนะคะทุกท่าน กระจกไฟฟ้าค่ะ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีนะคะ อดีตเคยราคาแพงมากๆนะคะ ตอนนี้ราคานี้นะคะ ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทุกท่าน เครื่องยนต์ สองพัน ซีซีค่ะ วิ่งกันแบบฉิวๆกันไปเลยนะคะ ทุกท่าน ขี่ดีมากๆ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดี แอร์หนาวนะคะ เพลงเพราะค่ะ แม็กครบชุดนะคะ ยางก็ดอกยังเต็มนะคะ ภาษีไม่ขาดค่ะ ใช้งาน สอง ระบบเลยนะคะ ทั้งน้ำมันและ แอล พี จี นะคะ ประหยัดประหยัดนะคะ ช่วงนี้น้ำมันแพงนะคะ ก็ต้องใช้ L ช่วยไปก่อนนะคะ ทุกท่าน รถสภาพโดยรวมพร้อมใช้งานนะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถเดินทางไปดูรถได้ที่นิมิตรใหม่ซอย หกสิบสี่ คลองสามวานะคะ เบอร์โทรติดต่อเจ้าของอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ลองโทรคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ นัดดูรถทดลองขับกันก่อนประกอบการตัดสินใจได้เช่นกันนะคะ รถสวยมากๆจริงๆนะคะคันนี้สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ เน้นโทรไปคุยกับเจ้าของนะคะ ก่อนออกเดินทางก็ต้องโทรนัดล่วงหน้าก่อนนะคะ ทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ